แม่น้ำฮวงโห แม่น้ำแห่งอารยธรรมจีนมาแต่ช้านาน Museum of Luoyang Eastern Zhou Royal House and Chariot Pits เป็นพิพิธภัณฑ์ที่พิเศษมากๆ เพราะว่าสร้างครอบแหล่งโบราณคดีที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของจีน นั่นก็คืออดีตเมืองรั่วอี้ เมืองหลวงของจีนในยุคราชวงศ์โจวนั่นเอง และพิพิธภัณฑ์ยังจะแสดงถึงภูมิปัญญาของคนในแต่ละยุคสมัยด้วย สุสานจินซี โดยเราจะพาทุกท่านมาพบกับไฮไลท์ของที่นี่ นั่นก็คือกองทัพทหารดินเผาอันเกรียงไกร Beima Temple หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า White Horse Temple เป็นวัดพุทธศาสนาแห่งแรกในประเทศจีน วัดห้อมล้อมไปด้วยป่าหนาแน่น เหมาะสำหรับคนที่ชอบอากาศบริสุทธิ์มากๆค่ะ
คลองขุดต้าหยินเหอ หรือ แกรนด์คาแนล มีความยาวมากกว่า 2,500 กิโลเมตร นับเป็นคลองขุดแรงงานมนุษย์ที่ยาวที่สุดในสมัยนั้น พระราชวังต้าหมิงกง มีจุดเข้าชม 3 จุดใหญ่ ๆ ด้วยกัน ตั้งแต่โซนชมภาพยนตร์ไอแม็กซ์ 3D โซนพิพิธภัณฑ์ และนั่งรถไฟฟ้าชมรอบ ๆ วังค่ะ อนุสรณ์สถานท่านเปาบุ้นจิ้น เป็นถิ่นพำนักอาศัยของเปาบุ้นจิ้น ยอดคนคุณธรรมแดนมังกร ซึ่งเคยใช้ศาลไคฟงตัดสินคดีความจนมีชื่อเสียงโด่งดังกระฉ่อนโลก สะพานมาโคโปโล เป็นสะพานหินโค้งที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองปักกิ่ง มีเอกลักษณ์ทางศิลปะจากยุคต่างๆ เรียงรายทั้งสองด้านของสะพาน พระราชวังหลวงปักกิ่ง หรือพระราชวังต้องห้าม เคยเป็นพระราชวังที่ประทับของจักรพรรดิในสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง และปัจจุบันยังเป็นพิพิธภัณฑ์พระราชวังหลวงค่ะ ราชวงศ์สุดท้าย สถานที่คือ พระราชวังจอมปลอม หรือวังจักรพรรดิปูยี เป็นที่ประทับของจักรพรรดิปูยี จักรพรรดิองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ชิง หรือกษัตริย์องค์สุดท้ายของแผ่นดินจีนค่ะ